สวัสดีครับคุณลูกค้าสวัสดีครับผมพบผมนะครับ Isuzu อุ้มสายสาขาพระราม2นะครับกับผมสมกิ่งสายบันเทิงนะครับผม วันนี้ผม พามาโชว์อีกหนึ่งคันครับ Isuzu เครื่อง 3,000 นะครับผมครับเดี๋ยวก่อนครับว้ายเดี๋ยวก่อนครับผมอันนี้เครื่อง 3,000 นะครับ จัดทรงหน้า2หลัง3นะครับผมพร้อมบรรทุกนะครับลูกนี้ลูกค้าไม่ได้ต้องการให้ใส่หลังคาเดี๋ยวไปใส่เอง นะครับเดี๋ยวไปชมอุปกรณ์ที่เราแต่งกันครับผมครับเชิญครับไม่ใครอ่ะว้ายไปแล้ว ลูกค้ามาชมสเปครถคันนี้กันครับผมเปิดตัวด้วยตูดท้ายรถไปเลยนะครับผม ตัวนี้จะเป็นของสปาเครื่อง 3,000 นะครับผมตัวนี้ ผมจัดทรงตัวนี้ไปที่หน้า2หลัง3นะครับลูกค้าบอกให้จัดตามนี้แล้วก็ใส่ล้อเวลไปนะครับยาง245 275นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่าบรรทุกไม่เกิน3ตันนะครับ ก็จัดตรงตัวนี้ส่วนจะใส่เพิ่มเติมจากนั้นก็เดี๋ยวใส่ตามน้ำหนักอีกทีนึงตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ รูปทรงสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ออกรถไม่แพงนะครับการันตีได้ครับกับสมกิ่งสายบันเทิงนะครับIsuzuอุ้มเงินใสสาขาพระราม2นะครับ คิดอะไรไม่ออกก็คิดเรื่องสายบันเทิงไว้โทรมาหาได้เลยครับผมสาขาพระราม2ครับกิ่งอยู่ไหม สวยนะครับตัวนี้ ติดตามเพจผมดูได้นะครับผม Isuzu โปรแรง by สมกิ่งสายบันเทิงนะครับตัวนี้ ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะครับผมยังไงกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สมกิ่งต่อไปนะครับ ขอบพระคุณครับคุณลูกค้าครับสวัสดีครับ